สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสินีนารถ ฤทธิเดช รหัส หกหกห้าสองเจ็ดสามสี่หกศูนย์สามศูนย์ นะคะ ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าในการเลือกซื้อกัญชานะคะ ปัจจุบันในประเทศไทยได้นำกัญชาและกัญชงได้นำมาแปรรูปหลากหลายนะคะ ทางร้านคลีนสเปซนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะคะ จังหวัดชลบุรี ได้นำกัญชามาทำเชิงธุรกิจนะคะ มีสินค้าแปรรูปหลากหลายชนิด เช่น อัดแท่งน้ำมันกัญชา สารสกัด ที เอช ซี นะคะ โดยจะจำแนกกัญชาเป็นสามประเภทหลักๆนะคะ หนึ่งจะเป็นซาติว่าเหมาะสำหรับใช้กลางวัน ออกฤทธิ์ตื่นตัวนะคะ สอง อินดิก้าเหมาะสำหรับใช้เวลากลางคืนจะมีการออกฤทธิ์ มีอาการอยากอาหารง่วงนอน สาม ไฮบริดนะคะ เหมาะกับลูกค้าสำหรับใช้ทุกช่วงเวลานะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ที่ลูกค้าเลือกค่ะ ว่าเป็นกัญชาสายพันธุ์ลูกผสมจะมีการออกฤทธิ์ง่วงนอนนะคะ ผ่อนคลายหรือกระปรี้กระเปร่านะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจการเลือกซื้อสายพันธุ์ต่างๆนะคะ สอง เพื่อศึกษาถึงผู้บริโภคว่าจำแนกตามปัจจัยด้านประชากร อาชีพ อายุรายได้นะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ เพื่อให้ทราบถึงปัจจัยที่เข้าถึงได้ได้แก่อายุอาชีพและรายได้ค่ะ ที่สองนะคะ แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ งานวิจัยนี้ได้ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมและการตัดสินใจในผลิตภัณฑ์กัญชานะคะ กรณีศึกษาร้านคลีนสเปซได้จัดจำหน่ายกัญชาให้กับลูกค้าทั้งปลีกและส่งในพื้นที่สัตหีบ จังหวัดชลบุรีเพื่อนำไปพัฒนาตลาดในสื่อต่างๆนะคะ และนำเข้าสินค้าใหม่ๆ เพื่อนำมาสู่ผู้บริโภคต่อไปค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ งานที่หนึ่งจะเป็นของดรหนึ่งเตรียมลุงนะคะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับการผลิตการใช้ประโยชน์จากสารแคนนาบิสนะคะ ในพืชแคนนาบิสที่มีสารเคมีทางผลยาคือแคนนาบินอยด์ซึ่งมีสารสองตัวที่นำมาศึกษาการวิจัยเพื่อใช้ในประโยชน์นะคะ ได้แก่เดลต้าไนน์และแคนนาบินอยด์ ซี บี ดี นะคะทำให้มีผลอาการง่วงนอนลุกไม่ขึ้นช่วยบรรเทาอาการปวดและลดคลื่นไส้ได้ค่ะ งานวิจัยที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องมายาคติกัญชานะคะ การสื่อสารความรู้และความเชื่อของสังคมไทยนะคะกรณีศึกษาผู้ใช้และผู้เกี่ยวข้องในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพค่ะ ข้อมูลทั่วไปของผู้ให้ข้อมูลหลักพบว่าผู้ใช้กัญชาส่วนใหญ่เป็นวัยผู้ใหญ่ สี่สิบ ปีขึ้นไปส่วนใหญ่ใช้กัญชาในรูปแบบการสูบรองลงมาคือการรับประทานหรือดื่มหยดน้ำมันกัญชาที่ใต้ลิ้นและการสูดดมตามลำดับนะคะ โดยผู้ใช้กัญชาเพื่อสันทนาการผ่อนคลาย มีประสบการณ์ในการใช้กัญชา สิบถึงสามสิบ ปี ส่วนผู้ใช้กัญชาเพื่อบำบัดรักษา มีประสบการณ์การใช้กัญชา หนึ่งถึงเจ็ด ปี และมีโรคหรืออาการป่วยที่กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขประกาศห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี ที เอช ซี เป็นส่วนประกอบนะคะ ได้แก่โรคจิตเภทหรืออารมณ์แปรปรวนจำนวน สี่ คนมีเพียงหนึ่งในสี่ที่เป็นผู้ขอขึ้นทะเบียนการใช้กัญชาเพื่อการรักษานะคะ ส่วนกลุ่มผู้เกี่ยวข้องกับการกัญชาทั้งมิติสังคมและมิติสุขภาพส่วนใหญ่ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงในการใช้กัญชาค่ะ แม้รัฐบาลจะมีการประกาศปลดล็อกทางกัญชานะคะ เพื่อให้เป็น การใช้ทางการแพทย์ ผู้ใช้กัญชาใต้ดินได้ออกมาแสดงตัวตนแต่พบว่าผู้ใช้กัญชาส่วนใหญ่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้ใช้กัญชาใต้ดิน รูปแบบการแสดงออกถึงความสนุกท้าทายและต่อรองอำนาจเงียบอย่างผู้ใช้กัญชาส่วนหนึ่งพยายามสถาปนาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแสวงองค์ความรู้จากอินเทอร์เน็ตงานวิจัยและการพยายามเข้าร่วมกลุ่มทางสังคมค่ะ งานวิจัยที่สามนะคะของคุณศิวกรค่ะได้ศึกษาเรื่องการพัฒนาตำรับยารูปแบบใหม่จากสารสกัดกัญชาปัจจุบันพืชกัญชาได้รับอนุญาตนะคะมีการใช้ถูกต้องอย่างกฎหมายในด้านการแพทย์ในประเทศไทยนะคะส่วนใหญ่คือน้ำมันหยดใต้ลิ้นค่ะซึ่งมีข้อจำกัดต่างๆเช่นไม่สะดวกในการบริหารหรือการพกพาปัญหาควบคุมขนาดการหยดและความคงตัวของสารสกัด การพัฒนาสูตรสำหรับแผ่นฟิล์มแตกตัวในช่องปากบรรจุสารสกัดใบกัญชาโดยใช้โพลิเมอร์ เอช พี เอ็ม ซี และใช้พลาสติไซเซอร์สองชนิดคือ พี อี จี สี่ร้อย และ พี จี เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตำรับจากนั้นประเมินสมบัติทางกายภาพและระยะเวลาการแตกตัววัดสูตรตำรับที่ดีที่สุดประกอบด้วย เอช เอ็ม เอช พี เอ็ม ซี ร้อยละ สองจุดห้า พี จี ร้อยละ หนึ่งจุดห้า และสารสกัดกัญชาร้อยละ สอง โดยน้ำหนักต้นตำรับระยะเวลาการแตกตัวที่ ยี่สิบ วินาทีโดยการวัดจากเครื่องวัดการแตกตัวของยาและที่เวลา สามสิบ วินาทีโดยวัดจากบีเกอร์นะคะจากการทดลองพบว่า ผลิตภัณฑ์แผ่นฟิล์มแตกตัวในปากที่พัฒนามีสมบัติทางกายภาพที่เหมาะสมมีความยืดหยุ่นดีมีระยะการแตกตัวที่เร็ว นอกจากการเตรียมในรูปแผ่นฟิล์มยังมีความสะดวกในการใช้งานและควบคุมการใช้ได้แม่นยำเมื่อเทียบกับสารสกัดน้ำมันกัญชาในรูปแบบหยดใต้ลิ้นนะคะจึงมีความเป็นไปได้ในการพัฒนาเป็นเภสัชภัณฑ์ แผ่นฟิล์มบรรจุสารสกัด ที เอช ซี นะคะใช้สำหรับอาการคลื่นไส้อาเจียนจากการใช้ยาเคมีบำบัดและใช้รักษาภาวะปวดปลายประสาทเพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ต่อไปค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องงานที่สี่นะคะของคุณรพีพงศ์ได้ศึกษาเรื่องประโยชน์และโทษที่อาจเกิดจากการใช้กัญชาในทางการแพทย์นะคะ เพื่อถอดกัญชาออกรายการ ยาเสพติดนะคะทางกระบวนการการใช้กัญชาทางการแพทย์เปิดประสบการณ์การใช้เสรีใช้กัญชาในต่างประเทศ งานวิจัยนี้ถือเป็นระเบียบวิธีวิจัยคือการทบทวนวรรณกรรมนะคะจากฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Medicine นะคะ และได้รายงานขององค์อนามัยโลกผลการศึกษาพบว่างานวิจัยเกี่ยวกับกัญชาส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยห้องปฏิบัติการหรือทำในสัตว์ทดลองอาจเป็นงานวิจัยมนุษย์มักจะเป็นงานวิจัยขนาดเล็กมักเป็นการเปรียบเทียบผลการรักษาด้วยกัญชากับยาหลอกเป็นการเปิดกว้างต่อการใช้กัญชาในต่างประเทศมีหลายระดับตั้งแต่อนุญาตให้ใช้ยาที่ผลิตจากสารสกัดจากกัญชาเพื่อเป็นยาเสริมในผู้ป่วยที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาปกติบางประเทศใช้เพื่อใช้กัญชาผ่อนคลายบางประเทศลดโทษทางอาญาในการเสพและถือครองแนวทางการเปิดกว้างการใช้กัญชาที่คล้ายกันในหลายประเทศคือปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับกัญชามักทำในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปและ สอง มีมาตรการวางอื่นๆเสริมเข้มข้นเพื่อใช้กัญชาในทางที่ผิดวัตถุประสงค์ของกฎหมายหากประเทศไทยจะดำเนินนโยบายที่เปิดกว้างต่อการใช้กัญชา การแยกประเด็นอภิปรายเรื่องการเปิดเสรีการใช้กัญชาออกจากการใช้กัญชาทางแพทย์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อลดความสับสนในการสื่อสารกับสังคมรวมถึงรัฐของไทยพึงประเมินขีดความสำคัญของ ความสามารถของตนว่าสามารถกำกับดูแลกัญชาได้มากน้อยเพียงใดค่ะงานวิจัยสุดท้ายนะคะได้ศึกษาเรื่องความดีความเด่นของลูกผสมและสมรรถนะในการผสมของเฮมนะคะการศึกษาความดีเด่นของลูกผสมและสมรรถนะนะคะได้ปลูกลูกผสมของเฮมจำนวนสิบสองคู่รวมกับสายพันธุ์ อาร์ พี เอฟ ไอ และ อาร์ พี เอฟ ที นะคะผลการทดลองพบว่าความดีเด่นของลูกผสมมีทั้งค่าที่เป็นบวกและลบลักษณะปริมาณสาร ที เอช ซี มีความเด่นของลูกผสมระหว่าง แปดสิบสี่จุดสี่หก ถึง แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเอ็ด ถึง สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับ อาร์ วาย เอฟ วัน และ อาร์ พี เอฟ ทรี นะคะ ตามลำดับลักษณะปริมาณสาร ซี บี ดี มีค่าระหว่างที่ติดลบ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับ อาร์ พี เอฟ วัน และ อาร์ พี เอฟ ทรี ตามลำดับนะคะ คิดการวิจัยนะคะ เพื่อศึกษาพฤติกรรมลูกค้าในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สายต่างๆนะคะ ศึกษาพฤติกรรมร้าน Green Space นะคะ ลูกค้าตัดสินใจยังไงในการเลือกซื้อกัญชานะคะ บทที่สามนะคะ การวิจัยเรื่องการศึกษาพฤติกรรมในการเลือกซื้อนะคะ เพื่อศึกษากลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ รูปแบบการศึกษา การศึกษาข้อมูลจากเอกสารต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแนวคิดทฤษฎีงานวิจัยหนังสือตารางและเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างแบบสอบถามและกรอบความคิดในการศึกษานะคะ การวิจัยเชิงสำรวจใช้วิธีสำรวจประชากรโดยตรงเพื่อเก็บข้อมูลจากลูกค้าที่มาใช้บริการร้าน Green Space สาขาสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ สามจุดสอง กลุ่มตัวอย่างนะคะ การวิจัยครั้งนี้จะแบ่งกลุ่มการศึกษาเป็น สาม กลุ่มตามช่วงอายุได้แก่ อายุ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ปี สอง สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ปี และ สี่สิบเอ็ด ถึง หกสิบ ปีนะคะ ช่วงอายุ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ปี กลุ่มตัวอย่างนี้จะเป็นช่วงอายุที่กำลังเป็นวัยรุ่น เป็นช่วงอยากรู้อยากลองอะไรใหม่ๆนะคะ จะเน้นเลือกกัญชาประเภทสติว่าเน้นตื่นตัวช่างพูดช่างคุยค่ะ ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด ถึง หกสิบ ปีนะคะ จะเป็นช่วงอายุที่กำลังอิ่มตัวต้องการพักผ่อนไม่เน้นตื่นตัวนะคะ จะมุ่งเน้นไปที่สายพันธุ์อินดิก้าค่ะ เครื่องมือที่ใช้วิจัยนะคะ จะเป็นแบบสอบถาม เป็นตัวชี้วัดการตัดสินใจการเลือกซื้อนะคะ การแบ่งจำแนกกลุ่มตัวอย่าง เอกสารการสัมภาษณ์เพื่อตั้งคำถามเพื่อที่จะได้ข้อมูลตามโจทย์งานวิจัยนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลก็จะทำแบบสอบถามเพื่อเก็บข้อมูลโดยครอบคลุมถึงช่วงอายุประเภทกัญชาที่เลือกซื้อนะคะ การสัมภาษณ์เชิงลึกเพื่อเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลจะวิเคราะห์ข้อมูลทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพนะคะ เชิงปริมาณข้อมูลที่ได้แบบสอบถามจะนำมาวิเคราะห์โดยใช้เทคนิคทางสถิตินะคะ เช่นการแจกแจงความถี่และการหาค่าความพึงพอใจ การวิเคราะห์เชิงคุณภาพ ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์จะนำมาวิเคราะห์เนื้อหาจำนวนมูลเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีค่ะ สรุปนะคะ บทนี้ได้อธิบายถึงขั้นตอนและกระบวนการในการดำเนินงานวิจัย เพื่อนำมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาจำแนกตามช่วงกลุ่มอายุ และในการตัดสินใจการซื้อเพื่อใช้งานในด้านที่เหมาะสมค่ะ